วันนี้นะครับผมก็มีคอนเทนต์ใหม่นะครับมาแนะนำเป็นอีกหนึ่งรายได้ออนไลน์นะครับก็คือเป็นงาน VJ นั่นเองเพราะว่าเคยทำไป 2-3 คลิปแล้วรู้สึกว่ากระแสตอบรับเนี่ยดีนะครับก็เลยวันนี้จะเอาคุณสมบัติการเป็น VJ ในแอป BIGO LIVE นะครับหรือว่า VJ ออนไลน์นั่นเองนะครับมาฝากน้องๆแล้วกันนะครับเพราะส่วนใหญ่เนี่ยเป็นรุ่นน้องผมนะมาฝากน้องๆที่อยากสนใจเป็น VJ ว่าคุณสมบัติเนี่ยมันต้องมีอะไรบ้างนะครับซึ่งเอาจริงๆคุณสมบัติเนี่ยมันไม่ได้ยากเท่าไหร่เลยนะครับไปดูที่ข้อแรกกันเลยนะครับผมข้อแรกเนี่ยนะครับก็อายุ 16 ปีขึ้นไปนะครับก็น้องคนไหนที่มีอายุ 16 ปีบริบูรณ์ขึ้นไปก็สามารถสมัครได้แล้วนะครับข้อที่2เนี่ยไม่จำเป็นต้องรูปร่างหน้าตาดีนะครับก็คือว่าเราเนี่ยขอแค่มี character นะครับ character ที่ชัดเจนอาจจะไปสายตลกเลยอาจจะไปสายจริงใจไปสายอ้อนนะครับหรืออะไรต่างๆนานาแล้วก็ไม่ค่อยทำอะไรที่สุ่มเสี่ยงต่อการโดนแบนในแอปซึ่ง อันนี้จากประสบการณ์พี่นะมีน้องหลายคนในสังกัดก่อนหน้านี้ที่ไลฟ์เนี่ยเขาก็จะพยายามเซ็กซี่สมัยนี้ถ้าเรายอมรับกันตรงๆนะก็ต่อให้รูปร่างหน้าตาไม่ได้ดีมากแต่ถ้าเราแบบนุ่งน้อยห่มน้อยน้อยชิ้นอะไรว้าวว้าววับวับแวมแวมเนี่ยก็จะมีสิ่งที่จะดึงดูด user หรือคนที่เข้ามาดูเราได้เยอะอันนั้นยอมรับนะครับแต่ว่ามันก็เสียมาด้วยการโดนแบนและยิ่งแอป BIGO LIVE สมัยนี้ความเข้มในการที่ไปในทางเรท18 บวกเนี่ยเขายิ่งเข้มข้นนะครับพูดง่ายๆก็คือแอป BIGO LIVE มันเป็นแอปบนดินเป็นแอปที่ได้รับความนิยมอย่างสูงนะครับเพราะฉะนั้นเรื่อง 18 บวกเนี่ยเขาค่อนข้างจะ anti นะครับก็ถามว่าทำได้ไหมในสังกัดเนี่ยก็มีสายเต้นสายเซ็กซี่เบาๆนะครับแต่ก็อาจจะต้องใส่ชุดมิดชิดนิดนึงถ้าเกิดว่ามีความเขาดูว่ามีความเย้ายวนมากเกินไปก็อาจจะโดนแบนได้ซึ่งจะทำให้เราเนี่ยเสียโอกาสนะครับเพราะฉะนั้นไม่จำเป็นครับมี character ที่ชัดเจนนะครับผมแล้วก็ข้อที่3นะครับก็คือทักทายพูดคุยกับ user ทุกๆคนให้เท่าเทียมกันนะครับหมายถึง user ที่คุยกับเราดีๆนะถ้า user ไหนที่บูลลี่หรือแกล้งเรามากเกินไปเนี่ยเราก็ไม่ต้องสนใจนะก็คืออาจจะกดเตะออกจากห้องเลยก็ได้แล้วแต่เรานะครับแต่ว่าถ้าเป็น user ที่น่ารักเนี่ยเราก็ไม่ว่าจะเป็น user level สูงเลเวลต่ำนะครับบางครั้งเนี่ย user level ต่ำเนี่ยเขาอาจจะมี user level สูงก็ได้เขาอาจจะเคยเปย์หนักๆมาก็ได้เพียงแค่ว่าเขามาดูถึงความตั้งใจจริงใจความสม่ำเสมอของเราอยู่ก็ได้เพราะฉะนั้นการที่เราไม่เลือกปฏิบัติที่จะคุยกับ user ที่เปย์หรือไม่เปย์เนี่ยมีโอกาสที่เราจะโดนเปย์ในอนาคตได้นะครับเพราะว่า วันนี้เขาอาจจะไม่เปย์วันหน้าเขาอาจจะเปย์เพราะว่า user บางคนเนี่ยเขาชอบดูพฤติกรรมของน้อง VJ ก่อนนะครับข้อที่4เนี่ยขยันนะครับสม่ำเสมอในการไลฟ์ซึ่งข้อนี้เนี่ยมันก็ต้องแน่นอนอยู่แล้วนะครับในงานต่างๆถ้าคุณไม่ขยันไม่สม่ำเสมอมันก็ยากนะครับที่จะประสบความสำเร็จได้นะครับเพราะว่างาน VJ ก็คล้ายๆงานเซลล์งานขายเล็กๆน้อยๆนะครับมันมีวันที่ยอดขึ้นยอดลงอะไรอย่างนี้นะครับข้อที่5นะครับก็คือทัศนคติหรือ mindset ในการไลฟ์นะครับหลายๆคนเนี่ยที่บอกเลยว่าพลาดเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยถามแต่เรื่องรายได้ว่ามันจะได้ยังไงนะครับซึ่งตรงนี้แหละครับทำให้เป็นจุดบอดจริงๆอ่ะทุกคนมาตรงเนี้ย เข้าใจนะครับว่าอยากได้รายได้ทุกคนก็อยากได้รายได้นะครับแต่ว่าถ้าเราแสดงความอยากได้ออกหน้าไลฟ์มากเกินไปเนี่ยยูเขาก็จะเห็นว่าเราเนี่ยอยากได้แค่เงินแต่เราไม่ได้มีความจริงใจให้เขาเลยไม่ได้มีตั้งใจที่จะคุยกับเขาแบบอยากจริงๆจังๆหรือว่าแบบตั้งใจจะคุยกับเขาอะคือเรามาแบบมาตัดพ้อหน้าไลฟ์แบบเครียดๆหรือว่ามาพี่คะเปย์ถั่วหนูหน่อยค่ะบอกเลยนะถ้าพูดอย่างเงี้ยส่วนใหญ่นะ เหมือนพี่บูมก็เคยเป็น user มีคนเคยขอถั่วพี่บูมออกจากห้องเลยเพราะว่าคุณยังไม่ได้ทำให้เรารู้สึกสนุกมีความสุขในด้านใดด้านหนึ่งอย่างเงี้ยแล้วคุณก็มาขอถั่วอย่างเงี้ยโดยไม่โชว์ความสามารถอะไรเงี้ยก็ทุกอย่างก็จบนะครับและคิดว่ายูทคนอื่นๆก็คิดแบบพี่บูมเช่นกันนะครับข้อต่อไปข้อที่6พยายามอยู่กับยูท อยู่กับ user ก็คืออยู่กับคนที่เข้ามาดูเราหมายถึงว่าบางครั้งเนี่ยมีน้อง VJ เนี่ยหลายๆคนนี่คือเล่าประสบการณ์ตัวเองล้วนๆเลยนะจะตัดพ้อขึ้นมาแบบเครียดๆบางทีอาจจะเป็นปัญหาที่บ้านปัญหาแบบเจ้านายด่ามาเพื่อนในที่ทำงานกลั่นแกล้งอะไรอย่างเงี้ยแล้วเรามาพูดแบบอะไรแบบลบๆในหน้าไลฟ์อย่างเงี้ยคนที่เข้ามาดูเขาก็รู้สึกว่าไม่สนุกเลยแบบทำไมถึงต้องเอาอะไรแย่ๆมาพูดใส่เขาทั้งๆที่เขาก็ทำงานมาจะเปย์เราแบบเครียดๆอยู่แล้วเงี้ยเขาอาจจะออกไปจากห้องเราแล้วไม่มาอีกเลยก็ได้นะครับอันนี้ก็เลยพยายามอยู่กับยูทเอาใจใส่คุยกับแบบไม่ใช่คุยแต่เรื่องของตัวเองเล่าแต่เรื่องของตัวเองบางครั้งเนี่ยเราต้องคุยอยู่กับยูทว่ากินข้าวยังคะพี่อยู่จังหวัดอะไรเอ่ย อะไรเงี้ยโอ้ยวันนี้ทำงานเหนื่อยไหมคะพยายามให้ความสำคัญเขาบ้างนะครับประมาณนี้ก็คร่าวๆประมาณนี้นะครับอันนี้คือเป็นเบื้องต้นพื้นฐานนะครับของการเป็น VJ ที่ดีที่มีโอกาสจะทำให้ยอดปังนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับความขยันด้วยนะครับแต่ว่าสังกัดพี่บูมเนี่ยใครสนใจนะไม่รู้ว่าจะปรึกษาหรือว่าจะเข้าสังกัดไหนไปหายังไงนะครับทักมาตามไลน์นี้ได้นะครับพี่บูมมีป้ายแปะรับสมัคร VJ อยู่นะครับก็สแกน QR code มาได้เลยนะครับผมแล้วก็ทักพี่บูมมาได้ว่าอยากสมัคร VJ นะครับแล้วเดี๋ยวพี่บูมเนี่ยจะทำการ casting นะครับซึ่ง casting เนี่ยก็ไม่ได้ยากนะครับแค่ส่งข้อมูลไม่ได้แบบว่าต้องมา test หน้ากล้องอะไรนะครับแล้วก็นโยบายสังกัดพี่บูมอยู่กันแบบครอบครัวง่ายๆสบายๆนะครับเพราะว่าไม่ได้กดดันว่าจะต้องมาไลฟ์วันนี้นะต้องมาไลฟ์ทุกวันชั่วโมงเท่านี้นะไม่มีนะครับก็คือหลักๆพี่บูมคิดว่าน้องหลายๆคนเนี่ยมีงานประจำนะครับก็ไปทำงานประจำก่อนมีธุระด่วนก็ไปทำก่อนนะครับถือว่าตรงนี้เป็นงานเสริมก็ได้แต่ถ้าใครที่อยากจะปังไวๆอยากได้เทคนิคพี่บูมก็มีให้ถามได้ตลอดนะครับ วันนี้ก็สวัสดีครับ